สวัสดีครับ มาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่องเพจช่องยูทูบคือเก่าพี่น้องเนาะ ขอบคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเสียสละเวลาเข้ามารับชมให้แต่ละคลิป ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ให้นำพี่น้องจากคนบ้านนอกของนาสั่งส่องน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านช่วงนี้ยังลอยคอยขังเทเดอยู่พี่น้องยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อยู่เดี๋ยวแต่พ่อแม่พี่น้องเมตตาสงสารเข้ามาติดตามรับชมคลิปให้แต่ละคลิปพี่น้องเนาะมีอย่างไรเมนูเด็ดๆพี่น้องเนาะก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งมันอันแบบว่ากว่าสิออกจากตลาดมาได้พี่น้องมันก็เลยตายพี่น้องอย่างน้อยก็เลยมาโอ้ยมันว่ายพี่น้อง ขออนุญาตประคำคำพูดจ้ะ มันเลยว่าอย่างน้อยก็เลยมา ขัวสุกก้อยพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องส้มๆแซ่บๆกับ บักนาวสดๆจากสวนพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บกันพี่น้องมีส้มผักนำพี่น้องมีส้มผัก มีส้มผักดอกกระเจียวไม่ได้ลวกจ้าดอกกระเจียวสวยๆไม่ได้ลวกนะจ๊ะมีบักถั่วจ้ะมีส้มผักมีของแก้มพี่น้องของกับ ก็คือผักกระโดนพี่น้องนี่เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้งกับผักกระโดนพี่น้องจังเข้ากันคักพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกันพี่น้องมาก้อยกุ้งพี่น้องพูนมากวนพี่น้องจอมกวนข่อย ลูกโดดก็มีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาลงมือกันพี่น้องมีหมักแตงมีหมักถั่ว มีส้มผักมีผักกระโดนพี่น้อง ของแซ่บของแซ่บ โอ้ยกวนอีดีพี่น้องใกล้กัน ไปแล่น <laughs> อู้ยน้ำลายไหล หอมข้าวคั่วหอมอันผักสะแงะ ลืมซอยใบหูดใส่พี่น้องเอ้ยฟ้าวหลาย มันสวยนานเป็นหยังคือตอดไก่ เป็นพ่อเขาเราตอดลูก มักว่าใส่กระโปรงนำไปพี่น้องต้องหยอดมัน ไผมาไผก็ขอ อร่อยแต๊ะ โอ้ย หน้าแล้งพี่น้องไม่มีตอมตา ส้มผักก็แซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย กินจนบ่แซ่บพี่น้องไม่มีตอมตาพี่น้อง ว้าย นั่งอยู่เดินพี่น้องจักจะชัดบ่ชัดก็อย่าว่ากันเพียงเนาะ เพราะว่าบ่แล้วลมมากังมัน มืดพี่น้องมันจัง จัด มาพี่น้องมา ลูกโดด ปาด บักพริกขี้หนูหน่วยเดียว หัวหลุบเลย มาพี่น้องมา เข้ากันครับ ใส่ลูกโดดหน่วยเดียวพี่น้อง หูผ้าหูมาละบัด ไปไก่ น้ำมากวนไก่ผู้ตัวนี้ พี่น้องไหม อุ้ย ยังสิซะ คืออาหารเมนูอีสานมันครับพี่น้อง กุ้งเขาจะเอาไปแข่งน้ำห้วยน้ำหนอง หนองน้ำมันลวกน้ำห้วยน้ำคลองพี่น้อง มันเป็นตัวจบตัวงาม โอ้ย เนาะพี่น้อง ไม่มีตอมตา อร่อยล้ำแต๊ะๆ ผักกระโดนก้อยกุ้งของคู่กันนะพี่น้องเด้อ โอ้ย มันมี อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง ลืมเว้าเรื่องสภาพอากาศให้ฟัง ตื่นขึ้นมาจนมันยังหน่อยเป็นป่านขาอ่อนพี่น้อง กล้ามขาบ่มีแฮง ดูโหลดอยู่ก่อนพี่น้อง เอา เอา กินไปนำ ไดไก่ไปนำพี่น้อง พอ ส้มผักกะแซ่บเนาะ ก้อยกุ้งกะแซ่บ หากินยากพี่น้อง อยู่ทั้งหมดอ่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนบัด ขออนุญาตประคำพี่น้อง ลืมกระดาษทิชชู่ มาพี่น้องมา หาคือถึงง่ายใส่ พอ พอ มาเลยพี่น้องมาเด้อ อยู่เป็นปุ่มเป็นพวงพุ่น ไก่ก็มาฮ้องๆ พี่น้องเนาะ ข้าวเต็มนี่พี่น้อง อร่อยล้ำแต๊ๆ จริงเลยพี่น้องเนาะ จากพี่น้องมานั่งกินนำเด้พี่น้อง ขอจับคำ อ๋อ กุ้งบ้านพี่น้อง กุ้งน้ำห้วยน้ำฮ่องเนาะ น้ำมันบกเขาจะเอาไปสอดไปแข่งมาพี่น้อง มันก็งามพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวสมบูรณ์ดี ได้มาก้อยสู่พ่อพี่น้องกินตอนแรก มันก็สดอยู่พี่น้อง อย่างน้อยว่าสิมาก้อยแบบมันเต้นให้เบิ่งพี่น้อง มันกันได้ไหว้ก่อนพี่น้อง เอามาพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องเนาะ เมนูนี้อย่างน้อยก้อยกุ้งให้สู่พ่อพี่น้องกินกับผักกระโดนพี่น้อง เข้ากันคักพี่น้อง กับหมากถั่วกับส้มผัก หมากแตง เอ้ยพี่น้อง ลูกโดดใส่ไปได้สองหน่วย ไปบ่อยพี่น้อง นี่เขาจะว่าเด็ดพริกหนูพี่น้อง สุดยอดเด้อพริกหนู หน้าแดงพี่น้อง แฮงสุดยอดแฮงคัก เผ็ดอยู่ตลอด เอาไปพี่น้องครับ คลิปนี้อย่าลืมพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง อยากดักอย่างน้อยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพียงเด้อ ยามอย่างน้อยปล่อยคลิปไป ว่าช่วงไลฟ์สดหรือว่าช่วงอย่างน้อยเฮ็ดคลิปเนาะเพียงเนาะ เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ให้นำพี่น้อง คอมเมนต์มาทักทายกันได้พี่น้องเนาะ จะเป็นอย่างสูง บ่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งซ้ายหรือว่าพี่น้องขายหน้างานอยู่ต่างแดนพี่น้องเนาะ เข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมมาพูดมาคุยกันมาทักมาทายกันได้พี่น้อง เอาคลิปนี้อย่างน้อยจะลาก่อนพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง นั่งกินนี่ก็เหงื่อไหลโสมครับพี่น้อง ขนาดทอดมันสวยมันใสไปเลยพี่น้อง ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยเจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ